บ่ครับ ประจำเลยเนาะขาประจำเลยครับ หมักงแงวครับพี่น้องครับ หมักแงวเมื่อแกงบ่
ในกุดว่าใช่ซื้อประจำ
ตี แมนคัก
ใช่
ขาประจำเลยเนาะ
ขาประจำ
ไผว่าเมื่อนอีสานเศร้าอยากจูงแขนเจ้ามาเบิง เทิงผักเทิงไข่มดแดงเทิงแมงแคง ของอยู่เจินเทิน มันสิแรงบ่อนจังใดพี่น้องเอ้ยพี่น้องเอ้ย
62 ตัว 50 บาท
นางจักจั่นก็มีครับพี่น้อง จักจั่นกำลังอาละวาดเลยครับพี่น้องครับ ไข่มดแดงกองละ50 บาทกองทอผู้นี่ครับพี่น้อง ผักหวานก็มีผักหวานป่า ขี้เหล็ก20 บาทเท่านั้น ไส้กรอกก็มีครับพี่น้องครับไส้กรอก ใหญ่ๆ ปิ้งน้ำหยัดยาวๆเลยครับพี่น้อง เว้ามาน้ำลายไหลอยากกินข้าวแล้ว ไข่มดแดงแมงแคง ขายอะไรเนี่ยครับมื้อนี้ จักจั่นครับพี่น้องครับ มะนาวไข่มดแดง อันนี้ไข่มดแดงอันนั้นผู้ขาย คนขายก็มา บักตูมครับพี่น้องปีละเทื่อเท่านั้นครับพี่น้องครับ นักวิชาการยังเฮ็ดออกให้นอกฤดูบ่ทันได้ครับแม่นบักตูมนี่แหละครับพี่น้อง
กำลังวิจัยอยู่ติ
ว้าวมาเลือกลือซื้อหากันได้ครับพี่น้อง <laughs> มองนี่เฮ็ดกินให้พร้อมครับพี่น้องนี่ อยากได้หยังเฮ็ดกินให้พร้อม
แกงหน่อไม้ค่ะ
แกงหน่อไม้ บักฮุงก็มี รำเดือนกรำปีก็มา ผักคะน้าก็อยู่นี่ ผักกาดดอกก็อยู่นี่ มาเบิ่งเอาโลดครับพี่น้อง บักมี่ปอกให้แล้วครับเหลือแต่ไปป้อนอยู่เฮือนครับพี่น้อง ปลาแห้งของทะเล มีมากคือกันครับพี่น้อง คุณ ย่างไม่ๆอ่อนๆกับมากินครับ โอเลี้ยงเย็นกาแฟเย็นนมเย็นชาเย็นโอวัลตินเย็น อันโอวัลตินเย็นกับภูเขาไฟนี่ไปนำกันได้เนาะ โอวัลตินเย็น ไส้กรอกครับทั้งนี้ครับไส้กรอก ซื้อมื้อนี้แถมมักพริกแถมถุงพร้อม แถมมีอย่างอีก ขิงซอย ไส้กรอกหมูปิ้ง10 บาท พ่อใหญ่เงาะ ใส่แรงงานผู้หญิงเด้อเจ้าพ่อใหญ่เงาะ ใส่แรงงานผู้หญิงเด้อ นั่งเบิ่งหนังเสย นี่ทั้งวีก็มีครับข้าวจี่ ข้าวจี่ครับข้าวจี่
ข้าวจี่ค่ะ
ข้าวจี่ ข้าวจี่เจ๊โชคครับ <laughs> ข้าวจี่เจ๊โชคเด้อพี่น้องเด้อ มาหนุนเพิ่นได้ครับซื้อมื้อนี้ บ่ทันแถมไม้ปิ้งครับเพราะว่าไม้ปิ้งยังหายากอยู่ มื้อหลังมีโปรโมชั่นใหม่สิแถมครับพี่น้อง อวยบึบมาทางนี้จานละ100 บาท ซื้อกุ้งแถมจานครับพี่น้อง คนขายแถมบ่ได้ คนขายบ่แถมครับคนขายบ่แถม อาหารทะเลสดๆใหม่ๆลงจากเรือเมื่อเช้านี้ ยามมื้อแลงก็มาฮอดแล้วครับตลาด อยู่ตลาดประชารัฐกุดว่าเด้อพี่น้องเด้อ มาเบิ่งเอาได้ปลาจากไสเนาะครับนี่ปลานี่ ปลา เขื่อนลำปาวเด้อครับพี่น้องเด้อ เขื่อนลำปาวจังหวัดกาฬสินธุ์ครับพี่น้องปลาสดๆใหม่ๆ ปลาแห้งก็มีปลาส้มก็มี ปลาบ่ส้มก็มี
มีหมดทุกป่า
อีหยังครับนี่ ไข่ปลา แถมนายกพร้อมนะครับ
บ่หลายบ่ใครป่า
แถมนายกนำ ไข่ปลาซื้อไข่ปลาวันนี้แถมนายก5 ยอด แม่ค้าอยู่บ้านใดครับ
อยู่บ้านน้ำมนต์ค่ะ บ้านน้ำมนต์จ้ะ
นามน แม่ค้ามาจากนามนครับ อำเภอนามนจังหวัดกาฬสินธุ์พี่น้องเพิ่นมาขายอาหารทะเล มาหนุนเพิ่นได้นะครับเด้อ ไก่ทอดหาดใหญ่ไหมคือมาอยู่นี่บัดนี้ โรตี ฮัลโหล ขายดีไหมครับ พอได้เนาะ
หมา เลี้ยงหมาข้างบ้านไว้ก็เลยต้องซื้อเยอะหน่อย
โครงไก่ย่างครับทางนี้ครับโอ้ยเป็นตาแซ่บครับ25 30 40 20ไก่ทอดหาดใหญ่ หาดน้อยว่าไปเจ้านี่ครับไปแต่หาดใหญ่ ฟันสลูดสลูดอยู่ตรงนี้ไม่ใช่อะไรนะครับ เขาจะจี่ไข่นะครับ อายทุ่นๆควันสลูดสลูด มาหนุนเพิ่นได้นะพี่น้องเด้อไข่ปิ้งครับไข่ปิ้ง ไข่หางหังก็มีครับพี่น้องครับ ไข่หางหัง เนี่ย เป็นลูกแล้วก็มี
ลูกก็ค่อย
ผักก็มีครับพี่น้องครับผักสดๆครับหนูก็มีครับหนูทองขาวก็มีเด้อพี่น้องเด้อ หนูทองขาวครับพี่น้องครับ
มีผู้อ่านมาแล้ว
ผักคุณยายชมก็มีนะครับ ผักคุณยายเบศก็มีผักริมรั้ว ลวกกินได้ครับพี่น้องเพิ่น เก็บเลาะ อยู่เฮือนเพิ่นก็เป็นเงินเบิดครับพี่น้อง เศรษฐกิจพอเพียง
มะพร้าวอ่อนก็ได้เด้อจ้า
มะพร้าวอ่อนลูกละ15 บาท
อ่า
ผัก
เอาข้างหน้า
หนาม ผักหนามครับพี่น้อง ที่ยังเป็นหนามนี่แซ่บเบิดครับหมักทุเรียนจังสิแซ่บ เป็นหนามกินอย่างยาก ไข่มดแดงครับพี่น้องไข่มดแดงกำลังอาละวาดเลยครับ เนี่ยหลายครับแม่เป้งก็มีครับแม่เป้ง แม่เป้งครับ หอยก็มีครับ หอยหอม หอยเหม็นบ่มีครับมีแต่หอยหอมนะครับเด้อ
โอ้ยบ้านกูว่ามันมีหอยเหม็นเด้อ แม้แต่เหม็นก็ยังดมเด้
หอยหอมครับหอยหอม
หอม
คนนะหลายครับครับพี่น้องป๊าด
ไปอันไปต่อหอยไปเป็นหลุดโอ้เปลืองหอยเป็นศูนย์เฮ็ดเขากันเขากัน
ได้ยังแล้วครับ โอ้เอาไข่มากินเนาะ
ไปส่งให้หมู่เพิ่นลูก
เบิ่งไข่มดแดงครับพี่น้อง <laughs> มื้อนี้มันคือกองใหญ่กว่าเก่ามื้อนี้
กองใหญ่ค่ะขนาดนี้ยังบ่ได้ขายอยู่ค่ะ
กองใหญ่กว่าเดิมครับพี่น้องครับใหญ่
เอิ้นมาซื้อให้แน่ไง
ๆเล็กๆไม่ใหญ่ๆทำไข่มดแดง
จ้ะ ไข่มดแดงแม่เป้งบักบกมีหมดค่ะ
หมักบกหมักสวด มันบ่บกแล้วมันสวดแล้ว
แม่สวดจานโกโก้
หอยขัว
เป็นบักบกเด้อค่ะบักขวด
หอยสะหอยไงครับพี่น้องครับ เบิ่งเอาได้เด้อพี่น้องครับอยู่ตลาด ยามแลงตลาดประชารัฐบ้านกุดหว้าครับพี่น้องติดถนนสมเด็จมุกดาหาร ไปหามาแวะได้ครับพี่น้องครับ ของหลายครับพี่น้องคนเมื่อกะบ่เบิด
อืม
บักบวบครับบักบวบทอดเงินกับท่าน
จ้า
บักบวบน้อยบักบวบยาวบักบวบสั้นบักบวบอ้วนบักบวบจ้อยนี่เบิดครับพี่น้อง
เอามาแกงกับปลาดุก
เห็ดบดก็มี
เอาก่อหอม
หลายๆเลยครับ
ขายกันสวยๆจ้า
คนขายก็สวยขนาดเลยครับพี่น้อง
แม่ค้ากับ ตัว
เท่าก็มีมาอีกแล้วครับพี่น้องซื้อเท่ามื้อนี้แถมมะเขือคืนหน่วยหนึ่งครับพี่น้อง
แถมฮอนแลนด์
มะเขือคืนเอาไปทำลาบเทาครับพี่น้องครับ เนื้อหมูก็มีมากคือเก่าเด้อครับเด้อพี่น้องเด้อ ทั้งขาทั้งเนื้อครับพี่น้องหลายอันหลายแนว เบิ่งเอาครับเลือกเอาโลด นี่คุณยายผมกับมีมักแปบ บักเขือ ข่าแดงๆผักหนอกผักในมีครับพี่น้อง
ป้า
สวัสดีครับคุณยายโอ้มื้อนี้แต่งเต็มยศเลยครับ <laughs> คุณยายผมเต็มยศเลยครับมื้อนี้ คุณยายผู้ขยันผู้น่ารักครับ ขยันทำมาหากินบ่งอตีนงอมือครับพี่น้อง ไม่อดตาย นอกคุณยายเป
ขายหมกปลานิลหมกไก่
หมกปลานิล20 บาท
ใส่ป
หมกีไก่10 บาท ไก่ใส่หัวปี10 บาท
ใส่ไก่ ใส่วุ้นเส้น
อ่อมขี้เหล็ก
อ่อมขี้เหล็ก10 บาท
10 บาทบักเขือคืนถุงใหญ่ๆ
ถุงละ10 บาท
10 บาท ทางคุณไข่ครับพี่น้องไข่พะโล้
ไข่พะโล้
ไข่พะโล้ แม่ลำพิษครับพี่น้องครับ อยู่ตลาดประชารัฐเด้อพี่น้องเด้อมาอุดหนุนเพิ่นได้
แซ่บอร่อย
มาตลาด ประชารัฐ เบิ่งสีผมบ่คือหมู่ละแม่นโลดล่ะครับพี่น้อง
หนึ่งเดียว
<laughs> ครับพี่น้องขนมเบื้อง ใส่เป็นถุงเป็นถุงไว้ถุงจักบาทครับแม่ค้า ถุงละ20 บาทเท่านั้นครับมาอุดหนุนเพิ่นได้เด้อ อยู่ปากทางเข้านี่แหละครับพี่น้อง แม่ค้าเพิ่นกำลังแงะกำลังแซะอยู่ครับ บรรยากาศติดถนนใหญ่ครับพี่น้องหาง่ายไปหามาแวะเด้อ ตลาดประชารัฐกุดว่าครับพี่น้องครับ กอกก็มีมาครับปลาทูก็มีเด้อพี่น้องเด้อมะขามหวานหวาน มักส้ม ส้มส้มหวานหวาน
แกงผักหวาน
ผักหวานผู้ครับพี่น้องผักหวานป่า
จ้ามาหอนแล้วบ่
มาแล้วครับมาแล้ว
ขายหมด
ไข่มดแดงก็มีเด้อพี่น้องเด้อ มักตูมหวานหวานหอมหอมครับพี่น้องก็มี มาเบิ่งเอาได้เด้อ อยู่ตลาดประชารัฐ หมู่13กุดว่าอำเภอกุชินารายจังหวัดกาฬสินธุ์ครับพี่น้อง
แยกวงดังนะเฮีย แยกวงแล้วดังแล้ว ดังแล้วแยกวงบอก
แกงไห่สดๆเลยพี่น้องมักหนอใดสั่งแม่ค้าแกงไห่เลยครับ แกงหน่อไม้ใส่บักบวบ ใส่ยานาง ใส่ซีนหมูจักหน่อยหนึ่ง พอเป็นเหยื่อ แกงหน่อไม้สดๆเลยครับพี่น้องสดจากก่อ ปลูกเองขายเอง บ่
จ้า
สาวซ้ำหน่อยครับหน่อยอีหลีเด้
เอาอยู่ผีผม มุ่งอยู่ผี
ตลาดประชารัฐกุดหว่าเด้อพี่น้องเด้อ เบิ่งเอาครับช่วงนี้ไข่มดแดงกำลังอาละวาดอีกจักหน่อยดอกกระเจียวอาละวาดอีกจักหน่อยเห็ดอาละวาด มาเป็นยกๆครับพี่น้อง ของป่ามาเป็นระยะระยะ ก็มีครับพี่น้องกองละ5 บาทใบมะกรูดก็มี ขิงก็ราคาก็แรงก็มาครับตัวนี้ก็ได้ กองละ5 บาท5 บาทครับพี่น้องครับ หมักงแงวครับพี่น้องครับ หมักแงวเมื่อแกงบ่
ต้มจ้า
เอาเมื่อต้มจำแจ่วแซ่บๆครับพี่น้อง หมักงแงว20 บาทประจำนั้นนะ
มาละจ้า
สองมัดสองมัด20 บาทครับพี่น้องครับหมักงแงว แปลงล่างแล้วครับว่างหันพ่อบ้านวันนี้แม่บ้านมาขาย ปลาเขื่อนลำปาวสดๆครับพี่น้อง ปลาจากเขื่อนลำปาวเฮาครับพี่น้องจังหวัดกาฬสินธุ์เลยครับพี่น้องครับ ไข่ปลา
อันนี้ปลาสวาย
อันนี้ปลาสวายตัดเป็นท่อนไห่ครับพี่น้องคั่วให้แล้ว เอาเมื่อแกงเมื่อหมกเด้อพี่น้องเด้อ เห็ดบดถุงจักบาทครับแม่ค้า
50จ้า
ถุงละ50 บาทแถมผักอีตูน้ำบ่ แถมผักอีตูน้ำเมื่อแกงสดน้ำมันฮ้อน ให้ผู้เฒ่า ผู้ซื้อมาแต่บ้านใดเนาะครับ
บ้านสวนเผิงจ้า
บ้านไหนครับ
สวนเผิงจ้า
บ้านสวนเผิงเนาะพี่น้องทางสวนเผิงเพิ่นกะมาแวะตลาดประชารัฐมาดูบ่ครับ ประจำเลยเนาะขาประจำเลยครับ สวนเผิงเป็นคุณครูบ่ครับ คุณครูเพิ่นก็มาซื้อเห็ดบดครับพี่น้องอยู่ตลาดประชารัฐกุดว่าครับพี่น้องครับ บ่
ในกุดว่าใช่ซื้อประจำ
ตี แมนคัก
ใช่
ขาประจำเลยเนาะ
ขาประจำ
ตลาดประชารัฐครับพี่น้องครับมาเบิ่งเอาเด้อครับหมกหน่อไม้ก็มีแซ่บๆครับขอบคุณครับ คะ
ลิ้นหมูจ้า
ได้หมู เอาหมูมาใส่ตู้เย็นไว้ อยากยามใดเปิดมาซอยมาหั่นโลดพี่น้อง ครับสำหรับคลิปนี้ก็สิได้อำลาพระจากไปก่อนมื้อใหม่มื้อรุ่นสิได้มาเว้าให้หนวกหูอีกครับพี่น้อง สิมาวนแม่ค้าวนผู้มาซื้อ สิมาหยอกพ้อยเพิ่นอายุยืนครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ กล่องจักบาทแม่เป้ง
กล่องละ50ค่ะ
ไข่
ไข่ร่วม
ไข่ตรงไข่ตรง
ไข่ตรง100ค่ะ บักบกจานใหญ่ๆ20 บาทเด้อค่ะ
เอาแม่เป้งกับไข่ผสม สองกอง 100 บาท จัดใส่ถุงมาเดี๋ยวนี้บ่ได้เว้าเล่น
นึกว่ามันเว้านำกล่อง
<laughs> จัดมาเลยครับแนวกินแลง